เรากลับมาที่ สไลด์ชุดนี้ครับ ชุดที่พูดถึง ethical hacking แล้วก็ pen testing นะครับ ทีนี้ตัวนี้ครับ ผมเองมีเวิร์กช็อปเล็กๆ ให้เล่น เดี๋ยวจะพาไปเล่นกันนะครับ หลังจากฉายสไลด์ชุดนี้ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวจะเอาเวิร์กช็อปโยนให้เลยนะครับ แล้วก็จะให้พวกคุณลองทำกันเลยล่ะนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับ แต่ว่าในบทที่ให้เนี่ยมันมีเฉลยอยู่แล้วผู้อบรม ซึ่งค่อนข้างจะหมูมากนะครับค่อนข้างจะหมูมากก็พิมพ์ตามเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ให้ท่านลองทำแลบดู ผมก็คงจะเว้นช่วงวันนี้นะครับ ให้ท่านลองทำสักประมาณ 20-30 นาที แต่ว่าขอบรรยายอันนี้ก่อนนะครับ โอเค ผู้อบรมครับ เนื่องจากเราคุยกันถึงละการทำ hacking กับการทำ pen test ซึ่งต่างกัน ผมอธิบายพวกท่านแล้วชัดเจนว่าสิ่งที่เราสนใจก็คือ ต้องบอกก่อนว่าในเวลาเรายิ่งคุณเป็นมืออาชีพเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ขั้นตอนวิธีการของคุณเนี่ยแล้วความละเอียดของคุณความบอกเลยนะฮะแค่ภูมิปรับความละเอียดเพียงคือปรับรูปแบบการทำงานนิดเดียวเนี่ยนะครับ performance หรือว่าเรื่องต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปปริมาณมากนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าการ install ระบบ without error นะครับ การตรวจแล้วก็มีการ hardening อยู่บ้างบางส่วนทำเพียงแค่นี้ระบบคุณเสถียรขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะครับ แต่ทีนี้สิ่งที่คุณจะลงมือทำกันเนี่ยเพื่อจะ test เพื่อจะคือที่เราคุยกันแบบนี้เพราะเราต้องการรู้ว่าโจรเนี่ยเขาจะเข้ามาถึงระบบเราได้มากน้อยตรงไหน และตรงไหนเป็นจุดอ่อนของเราถูกไหมครับ คือรูปแบบการประเมินในระบบเราเนี่ยเกิดขึ้นประจำแต่การที่ทำ target evaluation เนี่ยมันคงต้องอยู่บน scope หรืออยู่ในรูปแบบที่ user เป็นคนใช้และการโจมตีจำลองการโจมตีนั้นขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พอคุณจะจำลองการโจมตีเนี่ยผมก็บอกคุณตรงๆนะว่าสำหรับผมเวลาจะไป pen test ใครหรือจะไป VA ใครเนี่ยผมกังวลเรื่อง incident response plan ไว้ก่อน เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดเราเลือก plug in ผิดตัวผมเองเลยนะฮะคุยกันตามตรงเมื่อย้อนกลับไปสมัยที่ผมทำงานบริษัทของคนอื่นนะแล้วเขาก็ส่งผมไปทำ VA นะครับ ผมก็คิดว่าผมมั่นใจตัวเองมากเลยนะครับ ทีมงานทำงานกันประจำอยู่แล้วนะครับ ไปถึงผู้อบรมครับ เราไปใช้โปรแกรม Nessus ที่พวกคุณใช้กันเนี่ยนะครับ ไปสแกนเซิร์ฟเวอร์ครับ สแกนเสร็จปุ๊บปรากฏว่าเซิร์ฟเวอร์ก็ล่มครับ พอเซิร์ฟเวอร์ล่มเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรครับ มันยิงเข้าไป reboot ปรากฏว่า reboot ขึ้นมามันบูตไม่ขึ้นผู้อบรมครับ ปัญหามันเกิดแล้วนะครับ ว่ายิงเข้าไปแล้วมันบูตไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นอารมณ์แบบเนี้ยคุณจะต้องมีแผน Incident Response อย่างชัดเจนก่อน มี Backup Recovery ที่ชัดเจน แล้วก็ผู้อบรมครับ ก่อนจะลุยคุณต้องอะไรครับ ดูด้วยว่า DR site ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ แผนรับมือต้องเตรียมให้พร้อมก่อนที่เราจะเป็น pen tester นะครับเราเตรียมตัวของเราให้เรียบร้อยก่อนครับ ณจุดจุดนั้นคุณจะไม่มีอะไรต้องกังวลเลยนะครับ ผมบอกคุณอย่างนี้แล้วกัน Target evaluation เนี่ยเขาก็บอกว่าให้ดูอะไรครับ ดูเป้าหมายแหละว่า evaluate ก่อนว่าจะ test ยังไงอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ผู้อบรมอย่าลืมนะครับ ห้ามติดคุก get out of jail นะครับThe jail free card คืออะไรครับ ก็คือคุณทำอย่างถูกต้องนะครับ ผมบอกคุณว่าเราไม่รู้หรอกว่า e-trade คือตรงไหน แต่ว่าประเด็นคือเรารู้ชัดเจนว่าคุณจะและพวกเราทำเป็นอาชีพ เราจะต้องไม่ติดคุกนะครับ เพราะฉะนั้น NDA เซ็นแล้วรักษาด้วยนะครับ แล้วก็ รูปแบบขั้นตอนการจะทำพวกนี้เป็นอยู่บน risk assessment ที่เราประเมินไว้แล้วก็ตาม risk plan ที่เราวางแผนไว้นะครับ scope ครับ เวลาเราไปเจาะเนี่ย ถ้าเกิดเราเจออะไรที่นอกเหนือจาก scope นั้นนะครับ เราจะไม่พยายามไปขุดลุยออกไป อย่างเช่น สมมุติว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ยมี API ที่เชื่อมไปคนอื่น แล้วเรารู้ว่า API นั้นมีช่องโหว่ซึ่ง API นั้นเขาให้เรามาถูกไหมครับ เพราะนั้นเราก็แค่ mark note ครับ เราจะไม่ต้องไปลุยต่อของระบบข้างนอกของเขานะครับ เพราะนั้นมันเป็นสิ่งที่คุณต้องพยายาม maintain scope พวกนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จุดอ่อนและช่องโหว่ครับ ทุกครั้งที่ตรวจเจอครับ ผมพูดกันตามตรงเลยว่าเรา work as a friend นะครับ เราไม่ได้ทำงานแบบแฮกเกอร์ที่จะไปถล่มเขา แล้วก็บอกเขาว่าโอ้ของคุณนี่มันห่วยอย่างนั้น ห่วยอย่างนี้นะครับทำให้คุณเขาเสียหน้าไม่ครับ จุดอ่อนเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอด ไม่ว่าจะเปิดด้วยการแอดมินไม่ว่าจะเปิด เพราะว่าบางทีการทำงานที่มันเกิดขึ้นมันเกิดไม่ทันหรืออะไรต่อมีอะไรหลายเรื่องก็ตามนะครับ พวกนั้นเป็นสิ่งที่บอกคุณเลยครับว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้อง maintain ความเป็นมืออาชีพของคุณนะครับ แล้วข้อมูลสำหรับคนที่เป็นเครื่องที่ทำ pen test นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าโน้ตบุ๊กที่คุณเอาเข้าไปทำเอกสารที่คุณมี เครื่องพวกนี้จะต้องถูกทำพวกอะไรครับ encrypt ให้เรียบร้อย ถ้าเกิดเครื่องเกิดหายไปนะครับ ส่งไปซ่อมข้อมูลพวกนี้จะต้องไม่หลุดรั่วไหลออกไป ต้อง maintain ความเป็น professional พวกนี้มากๆนะครับ ผมขอย้ำว่า pen tester นะครับ ไม่ได้เป็นเพียงแค่คุณใช้เครื่องมือเป็น มันต้องเป็นทั้ง วิธีการนะครับ ความเป็นมืออาชีพนะครับ การทำทุกอย่างอย่างอะไรครับ ทุกอย่างโปร่งใสนะครับ แล้วก็ผู้อบรมครับ คุณจะยืนอยู่ตรงนี้อย่างสง่างามมากเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะเท่มากด้วยเช่นกันนะฮะนะครับ แล้วก็เรื่อง patch fix นะครับ แล้วก็ control ผู้อบรมครับ พวกนี้นะครับเราก็คงจะเป็นสิ่งที่เราค้นหาแหละ ค้นหาช่องโหว่มา แล้วก็ดูว่าเราจะ fix ยังไง patch ยังไงนะครับผู้อบรมถ้าเกิด fix ไม่ได้ patch ไม่ได้ ก็คงต้องมี control หรือ monitor ไปครอบกับไอสิ่งที่เราตรวจเจอ เพราะว่าบอกว่าก็อัปเดตเวอร์ชันไม่ได้ อัปเดตเวอร์ชันซอฟต์แวร์คุณก็บอกผมง่ายว่าเฮ้ยคุณเพราะผม patch เสร็จไอซอฟต์แวร์ที่ผมใช้มันก็ไม่ compat มัน run ไม่ได้ ผมก็ run production ต่อไม่ได้อ้าวผู้อบรมครับคุณ Security เราไม่ได้ไปขัดเขานะครับ เพราะนั้นอาจทำไม่ได้ทำไงครับ reduce อะไรครับ attack surface แล้วก็ทำให้ อะไรครับเราสามารถควบคุมอะไรบางอย่างได้ แล้วก็ดูว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นใน attack surface นั้น มันอยู่ในตัวที่เรารับได้หรือยังนะครับ นั่นคือสิ่งที่ทางสาย security เราเป็นคนทำแน่นอนครับในแผนก IT ของเราที่เป็นผู้ตรวจเนี่ยเราแบ่งเป็น Red Team กับ Blue Team ครับ Red Team ก็เป็นทีมเจาะเนาะ Blue Team ก็เป็นทีมอุดนะครับ ทีมเจาะก็มีหน้าที่ Research เอาช่องโหว่ใหม่ๆที่ ประกาศนะครับ เอามาทำการ POC Proof of Concept เอามา test ว่าระบบเรามีไหมนะครับ นั่นคือสิ่งที่เป็น Blue Team ครับ คือทีมที่ทำการเลยครับ อุดช่องโหว่นี่แหละครับ เมื่อไหร่ที่มี incident เกิดขึ้นนะครับ เมื่อไหร่ที่ต้องแก้ไขอะไรยังไง เราก็ต้องวางแผนแก้ พูดง่ายไหมครับ ทั้งสองอันพูดง่ายมากนะครับ เวลาจะ proof of concept เล่นแลบใหม่สักอันหนึ่งผู้อบรมบอกเลยนะทรมานมากๆอ่ะถ้าเล่นคนเดียวมันก็ไม่สนุกอีก เพราะนั้น ในสาย security จะอยู่ได้เนี่ยมันต้องมี community มันเหมือนเล่นเกมอ่ะเธอแฮกได้หรือยังมันทำยังไงนะโอ้ฉันทำอันนี้ได้มันต้องสร้าง environment แบบนี้ในทีม red team นะมันถึงจะสนุกนึกออกไหมครับ ส่วน blue team ครับ งานคุณก็ดูเหมือนเหนื่อยนะแต่ความเป็นจริงก็เช่นกันครับ เฮ้ยมันยิงอย่างนี้ได้ว่ะเราอุดอย่างนั้นเป็นยังไงผู้อบรมแค่จะ patch หรือจะไม่ patch เนี่ยทำ patch management ก็เหนื่อยแล้วเนาะยังจะต้องมี policy ยังที่ต้องมี control ต้องมีการ monitor นะครับการดูแลห้อง NOC ห้อง SOC โอ้ผู้อบรมวุ่นวายไม่ใช่เล่นๆเลยนะ ใช้คำว่าไม่ใช่เล่นๆ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องดูแลอะไรครับ แค่จะเปลี่ยนค่า config อันหนึ่งอ่ะคุณต้อง down ระบบก่อนแล้วค่อยแก้ อย่างเงี้ยผู้อบรมงานมันเล็กหรืองานมันใหญ่ล่ะ blue team ไม่ใช่เรื่องกระจอกนะ แล้วคนทำ red team เนี่ยจริงๆแล้วง่ายกว่าครับ เพราะคนทำพังอ่ะมันง่ายกว่าการ คนที่อะไรมันดูแลไม่ให้พังอะนะครับ มันงานมันเหนื่อยน้อยไม่เท่ากัน แต่มันก็challenge คนละแบบนะครับ แต่บ้านเราบางทีก็อะไรครับ เราไม่มีปริมาณคนมากนักก็อะไรครับ ทั้ง อะไรครับ ทั้ง blue ทั้ง red ก็อยู่อันเดียวกันเลยนะครับ โอเค ทีนี้เราไปต่อครับนะครับ เราพูดถึง ethical hacking อย่าลืมนะครับ เราไม่ติดคุกผู้อบรมเราทำในขอบเขตเราอะไรครับ มีอะไรครับ มี reward ไอมีการ์ดนะครับ ที่เรามีใบอนุญาตชัดเจนนะครับ เราไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆเนาะ เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณอยู่ในวิชาชีพนี้ได้ยืนยาว ผมบอกคุณว่าถ้าทำถูกต้องเดินหน้าต่อไปไม่ต้องระวังข้างหลัง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะเดินได้สบายก็ทำให้มันถูกกันนะครับ มันก็จะไม่ต้องระวังหลังเลยเวลาชีวิตมันโตไปถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ คุณจะเห็นว่าหลายคนเนี่ยตายด้วยเลยครับ เรื่องที่ตัวเองทำไว้ในสิ่งที่ไม่ดีเนาะวันนี้ก็ผมก็อ่านข่าว คุณก็จะเห็นว่ามีนักการเมืองผู้หญิงหนึ่งคนเนาะถูกอะไรครับ ไม่ ไม่ให้อะไรครับไม่ให้ลงการเมืองอีกแล้วอะไรเงี้ยนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ท่านก็จะเห็นข่าวแบบนี้เหมือนกับผมแหละท่าน scroll ขึ้นมาท่านก็จะเห็น feed แบบนี้นะครับก็บอกคุณว่าทำอะไรก็ให้นึกถึงตัวเองนะครับในอนาคตด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น ethic ที่เราต้องรักษานะครับภาพพจน์นะครับความหลุดรั่วของข้อมูลนะครับพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับเขาก็พูดถึง ethical มากๆแต่สำหรับผมเนี่ยมันมีกฎกติกาข้อบังคับแล้วกฎหมายนะครับเราเอาตรงนี้เป็นตัวตั้งครับถ้าเกิดเราถูกตามกฎข้อบังคับแล้วถูกตามกฎหมายแล้วเราโอเคแล้วครับนะนั่นคือสิ่งที่เรามีขอบเขตในการทำได้นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับว่าพวกเราอยู่เจาะใน scope เนาะเราประเมินความเสี่ยงก่อนเราทำอะไรครับ risk assessment เราทำ incident response plan เราวางแผน backup and recovery เรียบร้อยเราจึงเจาะนะครับแล้วก็ขอบเขตครับมันก็ไปดูครับว่าขอบเขตของเรามันอยู่ตรงไหนข้อจำกัดเราตรงไหนนะครับให้ดูนะครับเขาก็พูดย้ำอีกครั้งหนึ่งเรื่อง black hat white hat gray hat นะครับอะไรพวกนี้นะครับก็ไปดูแล้วกันนะครับสิ่งที่คุณจะต้องฝึกบ่อยๆก็มันจะต้องมี2อันทักษะอันแรกเป็น technical skill ครับอีกทักษะหนึ่งคือ non technical skill ภาษาบ้านๆก็คือพวก soft skill ทั้งหลายแหละทำงานร่วมกับคนอื่นทำ document ดีไหมจุดอ่อนของพวกเราเนี่ยสำหรับคน technical เนี่ยจริงจังคืออะไรครับ จุดอ่อนจริงจังคือเรามีปัญหาเรื่องการทำ document มาก นะครับผมบอกเลยครับว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยความเป็นมืออาชีพของพวกเราเนี่ยมันจะต่างกันตรงนี้นะครับว่าเวลาเราใช้เวลาทำ document เนี่ยโอ้โหผู้อบรมเหนื่อยอ่อนหัวใจเหลือเกินนะนั่งทำ document เนี่ยนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเราอาจจะต้องใช้เครื่องมือช่วยนะครับเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยนะครับนั่งประชุมไปเลยครับผู้อบรมเชื่อไหมประชุมไปพิมพ์ไปเนี่ยพิมพ์เสร็จปุ๊บจบรายงานการประชุมเลยนะพวกนี้เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในคนที่ทำงานนะครับว่าต่อไปงานทำต่อได้ทันทีเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงไปคุณจะต้องมีเครื่องมือนะครับแล้วก็ทำงานให้มันเป็นมืออาชีพหน่อยผู้อบรมทีมสำคัญ นะครับทำงานคนเดียวเนี่ยนะครับเหนื่อย นะครับห้ามป่วยห้ามตายนะครับเพราะฉะนั้นทีมสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของทักษะอะไรอย่างอื่นผมไม่พูดแล้วนะครับทีนี้เราลงมาใน step ของมันอย่างที่ผมบอกว่าในการทำ pen test เนี่ยนะครับเราไม่สนใจเรื่องนี้ครับการ maintain access กับการ covering track เนี่ยสองอันนี้เราไม่สนใจนะครับขออนุญาตเอาปากกามาขีดทิ้งอีกทีนะครับสองอันนี้เราไม่สนใจนะครับสำหรับ pen test เราจะไม่มาสนใจการ maintain access ไม่สนใจการลบหรอกเราต้องการให้เขาเห็นว่าเราทำแบบนี้เกิดแบบนี้เป็นอย่างนี้เขาจะได้ไปตรวจได้ทันไหมครับเพราะนั้นหน้าที่คนตรวจคือ reconnaissance scan แล้ว gaining access นั่นคือ pen test ครับเราไม่ maintain access เราไม่ลบรอยเท้านะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือความแตกต่างระหว่าง pen tester กับ hacker นะครับบาง step เราตัดออกแต่เราจะเสียเวลาไปการเขียนหา solution ในการแก้แล้วก็พูดถึงร่องรอยว่าเกิดทางที่เราเข้าไปเป็นยังไงมาเขียนทำ document พวกนี้มากกว่านะครับแล้วหมวดหมู่ที่เราตรวจครับเราตรวจ Administrative control physical แล้วก็ทางเทคนิคอื่นๆนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราทำการตรวจนะครับนะแล้วผู้อบรมดูครับ จะเห็นว่าถ้าเป็นแอดมินเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่อง policy standard procedure แยกกันนะครับ อันนี้คือ directive preventive ครับ มี administrative มีเตือน มีกำหนดผู้ลงทะเบียน technical พวกของ firewall กับการ encrypt physical คือล็อกและระบบความปลอดภัยนะครับ อันนี้คือระบบที่คุณต้องเตรียมก่อนนะครับ ตัวอย่างหมวดหมู่การป้องกันนะครับ ว่าจะป้องกันพวกนี้อย่างไรนะครับ ก็นี่ไปอ่านเพิ่มเติมแล้วกัน ผมไม่อ่านให้ฟัง นะครับ เพราะฉะนั้น ข้อมูลนะครับหรือ asset ของคุณเนี่ยอยู่ด้านในเนาะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูว่าคุณต้องจัดการตระหนักรู้ ขออภัยครับผู้อบรม นะก็มีการตระหนักรู้มีการจัดการตามเรื่องอะไรครับ layer ของมันนะเนาะผมไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับ ทีนี้ไปดูเทคนิคก่อนแล้วกัน นะครับ ผู้อบรมครับ part แรกครับ อันนี้เป็น framework ของตัวที่เป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับการ pen test step ที่1เนี่ยเขาจะต้องทำการอะไรครับ discovery ก่อน ไอ้ discovery เนี่ยก็คือเขาเรียกว่า information gathering เนี่ยแล้วก็การสแกนเนี่ยเพื่อให้เห็นบริการที่เปิด พอเราเห็นบริการที่เปิดเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงอะไรครับได้ข้อมูลมาใช่ไหม host name อะไร IP อะไร employee name อะไร contact info คืออะไร system information นะครับมี path share ตรงไหนบ้างหรือเปล่า application and service อันนี้คือ phase ในการ discovery นะครับ พอคุณ discovery เสร็จครับ คุณจะทำการอะไรครับ เริ่ม gaining access ใน phase ของ attack phase เนี่ยมันก็จะพูดถึงการ gaining access การ escalating privilege คือยกสิทธิ์นะครับ แล้วก็ system browsing ก็คือไปดูซิว่าพอยกสิทธิ์แล้วสามารถอะไรครับ มี service ตัวไหนทำยังไงบ้าง อาจจะ install เครื่องมืออะไรเพิ่ม แล้วก็มาทำการ gaining access เพื่อเข้าไปลึกขึ้น ลึกขึ้น ลึกขึ้น เพื่อได้สิ่งที่คุณต้องการ นี่คือรูปแบบการทำงานของอะไรครับ ของ attack phase นะครับ อันนี้คือการโจมตี จะเห็นว่าในเรื่องราวที่เขาคุยใน PowerPoint เนี่ยเขาไม่ค่อยคุยถึงเครื่องมือเลยเนาะ เห็นไหม นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่เราคุยกันครับ เตรียมการครับลาดตระเวนเก็บข้อมูล ประเมินความเสี่ยง เจาะระบบ ดูผลกระทบ แล้วก็พร้อมรายงานนำเสนอ นี่คือสิ่งที่ Pen Tester ทำ Preparation ครับ เตรียมสิ่งที่ผมบอก ไม่ว่าจะ Incident Response นะครับ อื่นๆนะครับทำ Information Gathering VA โทษทีนะครับอะไรครับ Vulnerability Assessment นะครับ อะไรครับ Exploitation นะครับ แล้วก็อะไรครับ ประเมินผลนะครับ Impact Assessment แล้วก็ทำ Report อันนี้คือสิ่งที่เป็น process ที่เราเตรียมนะครับสำหรับคนทำ Pen Test มีแค่นี้ ฟังดูง่ายเนาะไม่ยากนะครับ แล้วก็ แต่ละอันต้องขั้นตอนแต่ละอันคือทำอะไรก็ผมไม่มีอะไรอธิบายมากในบทนี้มีแค่นี้เลยครับผู้อบรมผมบรรยายจบแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูตุ๊กตาที่เตรียมไว้ให้เล่นนะครับไปดูอะไรครับในบทนี้เขาสอนแค่นี้ผู้อบรมเบื้องต้นเนี่ยเขาไม่สอน Kali ไม่สอน Nmap ไม่เขาไม่มีพูดเรื่องแบบนี้ผู้อบรมทันผมไหมแต่ว่าเราไม่ได้หรอกมันแหมมันแห้งเกินไปอ่ะมันเหงา เนาะครับเดี๋ยวเราให้เล่นกันมาดูอะไรครับมาดูคำถามท้ายบทกับอาจารย์ก่อนมานะครับ เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวพาไปเล่นนะพาไปเล่นครับแล้วจะเว้นเวลาให้เล่นด้วยนะครับโอเคสิ่งที่สำคัญที่สุดในอะไรครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของการเป็นแฮกเกอร์คืออะไรครับ ผู้อบรมครับแฮกเกอร์สำคัญตรงไหนครับ ข้อนี้ตอบข้ออะไรดีทุกคน อยู่กับอาจารย์ไหม นะครับนะหลายคนก็ เดี่ยวตอบอะไรครับเลข8คืออะไรครับเดี่ยว นะครับ น้องเดี่ยวนี่เป็นนักเรียนผม คนหนึ่งนะครับ รู้จักกันมานานนานนะครับ ท่านใดว่างๆก็มาช่วยรับจ็อบอาจารย์ได้นะงานเยอะแยะเลยนะครับมาช่วยทำคอนเทนต์มานะครับมาช่วยกัน build community กันก็ได้นะครับเพราะว่าผมเองก็ ต้องบอก community ผมมีไว้สำหรับอะไรครับ แบ่งปันข้อมูลแล้วคนที่มาช่วยกันทำก็แบ่งรายได้กันไปนะครับก็พูดกันตรงๆอย่างนี้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นอะไรครับเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรเราเป็นองค์กรที่ใครเข้ามาแจมก็เขาเรียกเรา give and take ครับเรารู้จักให้รู้จักรับนะครับอันนี้อยู่ ใน community ของผมนะเป็นการที่คนที่มาแจมเขาก็คงต้องได้อะไรกลับไปนะครับไม่มีทำฟรีไม่มีเอาโล่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ต้องมีเงินเลี้ยงองค์กร รูปแบบแบบนี้ด้วยนะครับก็สนุกสนุกนะครับโอเคนะข้อนี้ก็ตอบเรื่องนะครับ mindset ผู้อบรมครับ mindset สำคัญครับนะครับว่าคุณจะทำแค่ไหนไม่ทำแค่ไหนเครื่องมือดูคลิปวิดีโอได้นะครับ control มี รูปแบบมัน reconnaissance มีเครื่องมือ automatic นะครับหมู่มากนะครับ น้องเดี่ยวบอกได้เลยอาจารย์นะ <laughs> นะครับยินดีครับนะครับ โอเคพื้นฐานการอะไรครับการแฮ็กระบบคอมพิวเตอร์คือข้อใดครับ พื้นฐานของการแฮ็กนะครับระบบคอมพิวเตอร์คือข้อใดนะครับ ข้อนี้ง่ายไหม ง่ายเนาะนะครับจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดเราเข้าใจ เขาเรียก flow ของการทำงานเนาะ input process output นะครับข้อมูลจะส่งได้ต้องมีจะส่งผ่าน network มีการทำ three-way handshake ถ้าเราส่งอะไรครับ parameter อะไรบางอย่างเข้าไปกวนใน concept three-way handshake มัน handshake กันไม่ได้ระบบก็เกิดอะไรครับการ transfer ไม่ได้พอคุณเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับคุณก็สามารถที่จะอะไรครับ ทำให้มันผิดเพี้ยนผิดปกติไปได้ เพราะนั้น mindset ของเราก็คือถ้าเราเข้าใจการทำงานมันนะครับ เราก็แค่ intercept อะไรบางอย่างเองนะครับ คนภายนอกอาจจะรู้ว่ารู้สึกว่าแหมการเป็นแฮกเกอร์นี่มันเก่งจังเลย แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเป็นคนที่ เข้าใจจริงๆแล้วที่เขามองว่าเราเก่ง เพราะเขามองว่าเราเข้าใจใน process ที่ทำงานว่าแอปพลิเคชันที่เป็นแบบ two tier เนี่ยนะครับ two tier application เป็นยังไงนะครับ อะไรครับเป็น multi tier application เป็นยังไงนะครับ มันมี interface ตรงไหน ตรงไหนเป็นจุดที่ต้องโจมตีได้ นั่นคือสิ่งที่เราวิเคราะห์ได้นั่นเองนะครับ โอเค เราไปต่อนะครับ ข้อสุดท้ายผู้อบรมครับ นี่ข้อสุดท้ายแล้วครับสุนัขเฝ้าบ้านครับก็บอกว่าถือเป็นการควบอะไรครับ เป็นการอะไรครับ ถือเป็นการ ควบคุมประเภทใดครับ สุนัขนะครับ ก็อันนี้ง่ายหน่อยเนาะนะครับตอบข้อ อะไรครับ หมาเฝ้าบ้านนะครับผู้อบรมครับ มันทำอะไรครับ directive ทำอะไร มัน preventive กับ detective ใช่ไหมครับ เพราะนั้นหน้าที่ของพวกเราก็คือ preventive กับ detective นะครับตอบข้องงองูนะครับ พวกนี้ผู้อบรม wording พวกนี้เราอ่านศัพท์พวกนี้บ่อยๆ เราก็จะเริ่มชินนะครับก็อ่านแปลอะไรกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราคุยกัน